การโจมตีตลาดคริสต์มาสในเยอรมนีเคยเกิดขึ้นมาก่อนโดยเฉพาะเหตุการณ์ในเบอร์ลินเมื่อปี สองพันสิบหก ซึ่งก่อให้เกิดความกังวลอย่างมากเกี่ยวกับความปลอดภัยในสถานที่สาธารณะ ประชาชนในเมืองมักโนได้เข้าร่วมกันวางดอกไม้และจุดเทียนเพื่อแสดงความไว้อาลัยให้กับผู้เสียชีวิตพร้อมกับแสดงความเห็นใจต่อผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์อันน่าสลดใจนี้ ในขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ดำเนินการสอบสวนอย่างเข้มข้นเพื่อหาสาเหตุของเหตุการณ์โดยมีการจับกุมผู้ต้องสงสัยซึ่งเป็นแพทย์ที่อาศัยอยู่ในเยอรมนีมาเกือบ ยี่สิบ ปี ชุมชนท้องถิ่นรู้สึกช็อกอย่างมากและไม่สามารถเข้าใจได้ว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ควรจะมีความสุขอย่างไร ความปลอดภัยในตลาดคริสต์มาสได้รับการตั้งคำถามอย่างจริงจังโดยแม้ว่าจะมีการใช้บล็อกคอนกรีตเพื่อป้องกันเหตุการณ์ร้ายแรงแต่ดูเหมือนว่าวิธีการนี้กลับไม่เพียงพอนายกรัฐมนตรีเยอรมนีและผู้นำภูมิภาคได้รวมตัวกันเพื่อแสดงความเห็นใจและร่วมวางดอกไม้เพื่อไว้อาลัยแก่ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ การตอบสนองอย่างรวดเร็วจากหน่วยงานฉุกเฉินและประชาชนในพื้นที่ได้ช่วยลดผลกระทบจากเหตุการณ์นี้รวมถึงการสร้างความช่วยเหลือให้กับผู้ได้รับบาดเจ็บ นอกจากนี้การสนับสนุนทางจิตใจสำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบและครอบครัวของเหยื่อได้กลายเป็นสิ่งสำคัญในการฟื้นฟูจากความเจ็บปวดที่เกิดขึ้น การสอบสวนเหตุการณ์นี้อย่างละเอียดเป็นสิ่งจำเป็นในการตรวจสอบสาเหตุรวมถึงการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นอีกในอนาคต ผู้เชี่ยวชาญได้มีการพูดคุยเกี่ยวกับแรงจูงใจที่เป็นไปได้ของการโจมตีซึ่งรวมถึงการมองว่ามันเป็นการกระทำที่มีสาเหตุจากความเกลียดชังทางศาสนา รัฐมนตรีประจำรัฐกล่าวถึงความสำคัญของการสร้างอนุสรณ์สถานเพื่อรำลึกถึงเหตุการณ์ที่น่าสลดใจนี้ในพื้นที่ มีการรายงานว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บมากกว่า สองร้อย คน และมีการเรียกร้องให้มีการสอบสวนเพื่อให้ได้ข้อมูลเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ในอนาคต การประเมินความเสี่ยงถือเป็นบทบาทสำคัญในการจัดการกับสถานการณ์ต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรณีที่มีภัยคุกคามจากยานพาหนะที่เป็นอันตราย การเตรียมความพร้อมในการรักษาความปลอดภัยควรมีการฝึกอบรมเพื่อสามารถตรวจจับพฤติกรรมที่น่าสงสัยก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ สุดท้ายนี้การใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ เช่นอุปกรณ์ที่สามารถปรับเปลี่ยนตำแหน่งได้มีส่วนช่วยให้การตอบสนองต่อเหตุการณ์เป็นไปอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ
ดูจบแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ